สบายดีท่านประธานกล่องอาาัครดีอิพนพร้อมทีมงานผู้บริหารเนาะคุณโอมคุณโจคุณตรงคุณเนนนี่และสบายดีโค้ดผู้นำทุกทานเนาะอยู่ทั่วโลกสบายดีท่านพออพออต่อพงพี่ยศพี่โอสุมิธ และก็บผู้อื่นนอคู่ไกลนอฟีสนิพีนภัทรและผู้อื่นที่เป็นนักธุรกิจอินดีมขออวยไส้ให้พอ่อื่อนนิจมีสุขภาพเข็มแข็งนะปารถนาสิ่งใดไขอให้ไหตามปารถนาและก็ขอฝากนอไพศิวัตรสนใจในธุรกิจออนไลน์สมัยใหม่เหตุายสัมผัสแต่จริง ติดต่อเขามาเลยเนาะที่เพจอินดีมไทยแลนด์หรือว่าจะติดต่อกับขาพเจ้าโดยตรงก็ได้เก้าสองเจ็ดสองสี่หนึ่งหาหนึ่ง